จังว่าพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่นี่เป็นทั้งพ่อเป็นทั้งแม่เป็นเบิดสู่สิ่งสู่อย่าง หลวงตานี่เว้าสรุปลงสั้นๆว่า คันบ่มีบุญไปพ้อพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะจักสิเป็นจังใดบ่ล่ะ หลวงตาก็นี่ แต่ว่าอาศัยคือสิแม่นบุญสร้างร่วมกับพระเดชพระคุณหลวงพ่อมาแน่เติบอยู่ หลวงปู่ท่าวัดเทพมงคลเพิ่นเว้าเพิ่นฟังแต่ปี 2530 พุ้น คันจื่อบ่ผิด หลวงตาเว้ากับเพิ่นว่าหลวงปู่ผมเราอยากปฏิบัติว่าซั่น เฮาก็บวชได้พรรษาสองพรรษานะ เพิ่นว่าคันอยากปฏิบัติมันสิยาก หลวงพ่อใหญ่บ้านแก้งพุ้น เพิ่นสอนฮอดอภิญญาพุ้นตั๋ว เพิ่นว่า เว้าเท่าหั้นหนึ่งเด้ หลวงปู่อ้วนก็ อันหลวงปู่อ้วนก็ดี ว่าหลวงปู่ท่า บ่แม่นหลวงปู่อ้วน รถใจมันรถคล้ายๆ ดิ่ง บ่เคยไปจักเทื่อ แต่มันดิ่งไปโลดจังซี่นะ นึกในใจไว้ จั่งใดจั่งใดก็สิไปให้ได้ คิดไว้เลย อันนี้เว้าให้ฟัง ส่วนหลวงปู่อ้วนของเฮาเนาะ อยู่วัดพิษ หลวงตาก็ได้มรดกเพิ่นมาอยู่ได้ นะโม อันว่าความนอบน้อมในธรรมอันประเสริฐรัตนะ อันเป็นของเลิศล้ำหาสังเสียงบ่มีบัดนี้ เนาะ แม่นตั๋วจื่อได้บ่ หลวงปู่อ้วนเพิ่นเทศน์หลวงตาอัดไว้แต่ปี 32 เอามาลงหนังสือไว้พร้อม เอามาเทศน์อยู่เรื่อย จั่งซี้นะ อันนี้ว่าเพิ่นไปอยู่วัดพิษโสภาราม ญาติพี่น้อง แก้งเหนือ คำม่วง เรืองอุดม ตลอดสนมบางหญ้าแต่ก่อน หลวงตาก็ได้ความเมตตาจากพระเดชพระคุณหลวงพ่อ กับคุณพ่อใหญ่แดงเนาะ พร้อมลูกๆหลานๆ มีแม่ตื้อเป็นต้น ดูแลหลวงตา เฮ็ดอาหารเจถวาย จื่อได้บ่ญาติโยม หลวงตาจั่งอยู่วัดพิษได้นานนาน ไปยามใดเพิ่นก็เฮ็ดถวายเจนั่น เจอีหลีใด คันต้มผักก็คือมีแต่ต้มผัก อันนี้บ่ผิดหยัง เงิดบ่ รสดีอีหลีเพิ่นเฮ็ดแหม มื้อละเป็นโต เป็นโต ทั้งเช้าทั้งเพล เพราะหลวงตามันเป็นคนโรคมาก ร่างกายเป็นฮังโรค ฉันอาหารอิหยังก็มีแต่แสลง เป็นโรคภูมิแพ้ ก็อาศัยพี่น้อง ไปบิณฑบาตญาติโยมก็ใส่บาตร โอ้ย หลวงตาโลอิ่มอกอิ่มใจ ประทับใจฮอดคุมื้อนี้สรุปซะ อันนี้ว่าเพิ่นวัดพิชโสภาราม เจ้าอาจารย์เจ้าคุณนี่กะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่ของเฮาเมตตาทำทันหีกรรมให้ เห็นบ่ หลวงตาไปอยู่บ่มีผู้ใดได้เฮ็ดเด้ ที่หลวงตาฮู้จักบ่มีเลย แต่ว่าเจ้าคุณชอบนี่หั่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาทำทันหีกรรมให้ หลวงตาเป็นกรรมวาจาจารย์ อาจารย์มหาจรึกเป็นอนุสาวนาจารย์สวดให้ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเป็นอุปัชฌาย์สวดซ้ำอีก เว้าจังซี่นะ บ่แม่นบวชใหม่เด้ จึงเป็นสัทธิวิหาริกของหลวงพ่อใหญ่เฮาโดยตรงเลย ผู้บ่เข้าใจก็สิว่าบ่เข้าใจหั้นนะ อันนี้หั้นสัทธิวิหาริกของพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮา จั่งว่าความคุ้นเคย พระครูสิริศีลวัฒน์ก็ดี อันนี้หลวงตาพาไปวัดพิษนั่นนี่ ก็เลยได้เป็นเชื้อสายไล่ลองซะเนาะ เว้าให้มันง่ายๆ ภาษาบ้านเฮาซะ เพราะฉะนั้นวัดพิชโสภาราม ดังก้องโลก ภาคปริยัติก็ดังก้องประเทศ ภาคปริยัตินี่ก้องทั่ว ภาคปริยัตินี่ก้องทั่วประเทศ ภาคปฏิบัตินี่ทั่วโลก บ่แม่นธรรมดา หลวงตามาอยู่นี่ก็ได้รับความเมตตาพิเศษพิเศษ เอามือลงสาจักหน่อย เพราะมันเที่ยงแล้วล่ะ 12 12 แล้ว พิเศษจังใดติ ธรรมดาปีหนึ่งนั่นเนาะ อยู่อำเภอพิบูลมังสาหาร พระเดชพระคุณหลวงพ่อพระครูวิบูลย์กิจโกศล เพิ่นจัดปฏิบัติธรรม กราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เพิ่น หลวงพ่อพระครูพิบูลเพิ่นเกรงใจพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮานะ ขอนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ เมตตาให้ธรรมะ มื้อสุดท้ายนะ เทศน์แว่นธรรมนะ อยู่อำเภอพิบูล ควรบ่ควรแล้วแต่สิเมตตา เพิ่นว่า หลวงตาก็พอดีได้ไปวัดพิษมื้อหั้น พระเดชพระคุณหลวงพ่อก็เลยเว้าซั่นเนาะ หลวงพ่อคือสิบ่ได้ไปดอก เบิ่งแล้วไปก็ได้ บ่ไปก็ได้ แล้วแต่สิเมตตา เพิ่นว่า หลวงพ่อใหญ่เฮาบ่คือผู้อื่นใด คันกราบนิมนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตา ไปหั่นไปนี่ก็กราบเรียนเพิ่น เท่าหั่นละพ่อ หลวงพ่อเฮาบ่คือผู้อื่นใด คันว่าแล้วแต่สิเมตตา คันเฮาไปก็คือสิว่าเฮาอยากไป เพิ่นว่า หลวงพ่อเพิ่นว่า จื่อไว้เด้อญาติโยม นิมนต์พระก็ดี แล้วแต่เมตตา เพิ่นบ่ไปก็ได้เด้ เนาะ หลวงตาได้ยินพระเดชพระคุณหลวงพ่อเว้าใส่หลวงตานะ โอ้ย ขอกราบเรียนพระเดชพระคุณหลวงพ่อครับผม ความจริงหั้นเดี๋ยวนี้คณะศิษยานุศิษย์ญาติโยม ถ้าพระเดชพระคุณหลวงพ่อนะครับผม แต่หลวงพ่อเพิ่นเว้าบ่เป็นปานใด <laughs> ความจริงถ้าอยู่คั่นหน่อย เพราะเว้าย้ำจังซี่ คันเว้าจังซี่ก็สิไปอยู่ เพิ่นว่า รถไปอีหลีเนี่ยว่าพระเดชพระคุณเฮาแม่ หลวงตาก็จื่อไว้ แต่ว่าอยู่วัดบ้านเก่าบ่อนี่หั่น ออกมาอยู่ปี 35 พอปฏิบัติธรรมในหน้าพรรษา มันบ่มีหยังหั้นนะ โรงครัวก็มุงหญ้าอยู่ หม่องใดก็มุงหญ้า โบสถ์ก็มุงหญ้าอยู่ กุฏิก็มุงหญ้า ปฏิบัติธรรม มีหลังเดียวมุงสังกะสี สุระก่อสร้างถวาย ให้มาเฮ็ดเอา เงิดบ่ เจ้าว่าไปกราบเรียนหลวงพ่อ หลวงพ่อเลยว่า ขึ้นต้นจังใดก็ลงท้ายจังซั่นเด้อ เพิ่นว่า เข้าใจบ่ คือหมายความว่าให้เฮาเฮ็ดเอา บ่แม่นโยมมาเฮ็ดให้กุฏินั่น หลังแรกเด้นี่ หลวงพ่อว่าขึ้นต้นแนวใดก็ลงท้ายจังซั่นเด้อ จะแม่นถืก ถืก ถืกคักอีหลี เห็นบ่ เฮ็ดจนฮอดมื้อนี้ หลวงตาให้เพิ่นพัก 2 มื้อ 3 มื้อ คณะสร้าง นอกหั้นบ่ให้อยู่ หยุดเลย 3 ปีมาแล้ว ขึ้นต้นนั่นได้ลงท้ายจังซั่น พระเดชพระคุณหลวงพ่อเว้า จะแม่นถืก ถืก ถืกแฮงอีหลี เห็นบ่ และนอกจากนั้นเว้าอันพิเศษ พิเศษ เมตตาพิเศษ ปีแรกหลวงตาก็พาครูบาอาจารย์เนาะ จำพรรษานำกัน 12 รูป เณรน้อยหั่นสองรูป เวลาไปถวายเพลไปเพื่อกราบเรียนเพิ่น เพิ่นละว่า มื้อ 8 ค่ำออกกรรมแล้วหั่นจั่งเทศน์ กลางเว็นบ่ายโมงเด้อ เพิ่นว่า หลวงตาก็พากันไป ไปฟังเทศน์แว่นธรรมหลวงพ่อ บัดปีสองบัดนี้ หลวงตาก็เลยไปกราบเรียน มื้อใดน้อข้าน้อย ที่ได้เทศน์แว่นธรรมกับผมพร้อมคณะก็จะได้มาร่วมฟังข้าน้อย หลวงพ่อเลยเมตตาพิเศษอีหลี เงิดบ่ โอ้ เพิ่นว่า อันหลายคนยากนำผู้เดียวนี่ บ่คักดอก เพิ่นว่า บ่คือ ผู้เดียวยากนำหลายคนจั่งสิคือ เพิ่นว่า ให้หลวงพ่อไปเองซะ เพิ่นว่า หลวงตาก็สาธุล้นแล้วเนาะ เห็นบ่ ขนาดมนต์แล้วยังบ่ไปอยู่ บางเทื่อมนต์บ่ถืก อันนี้หลวงตาบ่ได้มนต์พระเดชพระคุณหลวงพ่อ แต่พระเดชพระคุณหลวงพ่อเมตตาให้หลวงพ่อไปเองซะ มันจะง่าย หลวงพ่อขี่รถไปผู้เดียวหนึ่ง เพิ่นว่า จั่งซี้นะ เป็นต้น พระคุณของพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาคักเติบอีหลีเด้ เว้าสรุปซะ เพิ่นอิ่มเบิดแล้ว เพิ่นบ่กล้าตีระฆังเด้นี่ แต่ก่อนหลวงตาบอกให้เพิ่นตีระฆัง คันอิ่มเบิดแล้วตีระฆังเด้อ ว่าซั่น แต่ว่าต่อมาเพิ่นย้านบาป เบิ่งหั่น เลยบ่กล้าตี คือตีไล่หลวงตาจั่งซี้นะ หลวงตาบ่ตีค่อยๆ ก็ได้ บ่ได้ไล่ ว่าซั่น ยังบ่อยากกล้าตีอยู่ <laughs> ต่อมาหลวงตาเลยเบิ่งนาฬิกาเอา คันได้เวลาแล้วก็สมควรแก่เวลาโลดจั่งซี้นะ เอาบัดนี้ โอ้ เพิ่นพระเดชพระคุณหลวงพ่ออีกน้อยหนึ่งเนาะ บ่อนสถานที่ บ่อนสถานที่ หลวงตามาอยู่นี่หั่น ได้รับเมตตาเบิดซุอย่างอีหลี กราบเรียนอีหยังเบิดซุอย่าง ด้วยความเมตตาอีหลี โดยเฉพาะเว้าให้ฟังอีก นี่ อยู่ในโบสถ์นี่ หม่องปู่มั่น ปู่เสา ปู่ขาวมาจำพรรษาอยู่นี่ อยู่อาสน์สงฆ์ทางกลางนั่น นี่ อันเหลืออยู่ซีกเดียวนี่ ศาลาเก่าเด้นี่ จะว่าหลวงตาว่าเสียดาย วางศิลาฤกษ์หลังแรกว่าซั่น เอาออกซะ ส่วนสอง ส่วนสามส่วนนั่น เอาไว้ส่วนหนึ่งว่าซั่น หลวงตาว่า ก็เลยเอาไว้ หลวงพ่อมานั่งอยู่นี่แหละมา หลวงตาก็ไปกราบ พอกราบปุ๊บแล้ว หลวงพ่อเพิ่นเหลียวเบิ่ง หันหน้าไปทางโบสถ์ ยังมุงหญ้าอยู่หั่น โอ้ เพิ่นว่า วัดเก่าสันติสุขเนาะ แต่ก่อนหลวงตา <laughs> วัดเก่าสันติสุข <laughs> มักสันติสุขหลาย เพราะแต่กี้มันฮ้อน คันเว้ากับพระกับเณรนี่กัดแข้วยำด่าพร้อม บ่แม่นพ่อกูโลด บวชมาแล้วมันคือเว้ายาก ตายกระดอกกระเดือแท้ ปานนั้นอีหลีเด้หลวงตา แต่กี้มันฮ้อนแฮงหลาย ซี้หน้าด่าผู้ใดบ่แม่นธรรมดา พระเณรย้านหลวงตานี่หลายกว่าหลวงพ่อเจ้าคุณ หลวงพ่อเจ้าคุณให้โอวาท เณรน้อยยังคุยกันย่อมแย้ม หลวงตาเว้าเงียบเบิด แต่ว่าหลวงตาบ่ฮ้ายได้หลังมา แต่ไปจำพรรษาวัดพีชมาแล้วเซาฮ้าย ยังว่า คันหลวงตาเว้า มีผู้เว้าขึ้นมา หลวงตาก็เงียบ บ่ปาก ให้โอกาสเพิ่นเว้าซะก่อนว่าซั่น บัดนี้หลวงตาเงียบ บัดนี้เพิ่นก็คุยกันว่าแบม หมู่ทั้งเบิดอยู่ในโบสถ์ เหลียวเบิ่งเพิ่นผู้เดียว เอาไปมาเพิ่นก็เหลียวพุ้นเหลียวพี้โลด เซายังว่า พอเซาแล้วหลวงตาเลยว่า อันคุยกันแล้วแหละบ่ล่ะ ว่าซั่น ใช้หลักนี่จะแม่นดีแฮงญาติโยมครูบาอาจารย์ โลดบ่เว้าอีกจักเทื่อ หลวงตาเลยว่า คันท่านจำเป็น หลวงตาก็สิให้โอกาส ก็สิบ่เว้า แต่ว่า 6 ทุ่มก็ซ่างมัน ว่าซั่น นี่แหล้วหมู่เพิ่นบ่พอใจแฮงนำผู้เว้านั่น โลดดีดีใส่หลักนี่แหม เงิดบ่ พอหลวงตาไปอยู่หั่น พอไปจำพรรษาแล้ว คำว่าสันติสุข สันติสุข จักเป็นอีหยังจะแม่นประทับใจแฮง ความสุขอันเกิดจากความสงบที่ไม่มีอะไรปรุงแต่ง บ่มีหยังปรุงแต่งจิต สันติสุขนี่หั่น เห็นก็สงบ ได้ยินก็สงบ ได้กลิ่นหอมกลิ่นเหม็นก็สงบ แซ่บบ่แซ่บก็สงบ เย็นร้อนอ่อนแข็งกระทบร่างกายก็สงบ แม้นึกคิดอะไรก็สงบ นั้นคือสันติสุข โอ้ย จะแม่นประทับอกประทับใจ สันติสุขเกิดขึ้นแต่อยู่ห้องกรรมฐานหลังโบสถ์พุ้นใด อยู่หลังโบสถ์เด้นี่ ปีหลวงตาไปจำพรรษานะ ขอเมตตาพระเดชพระคุณหลวงพ่อ บ่จะแนงเจ้าคุณ บ่จะแนงเฮาไปนะ มาฮอดปุ๊บหลวงตาก็เขียนว่าวัดเก่าสันติสุข เอาเลยว่าซั่นเถาะ พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นโลดนั่ง โอ้ วัดเก่าสันติสุขเจริญไวอยู่ดอกเด้อ เพิ่นว่า หลวงตาก็เลย มันเป็นจั่งใดน้อ ข้าน้อยก็ว่าซะแล้วเนาะ แนวลูกศิษย์กับอาจารย์คือพ่อกับลูกนี่แหม หลวงตาลูกคักปานนั้นได้ความรู้สึก คือกันกับเป็นพ่อเป็นแม่คักอีหลีเด้ ไอ้ความรู้สึก มันเป็นจั่งใดน้อ ข้าน้อย มันมีเหตุอยู่ เพิ่นว่า เหตุให้เกิดความเจริญมีอยู่ เจริญไวดีอยู่ดอกเด้อ เพิ่นว่า ก็ผมออกมาบ่มีหยังเด้ ข้าน้อย มี เพิ่นว่า ก็เรียนเพิ่นอีก ก็ผมออกมาบ่มีครับผม บ่มีหยังเด้ผม มีแหม เพิ่นว่า หลวงพ่ออยู่พุ้นเพิ่นเห็น แต่ว่าหลวงตาอยู่นี่มาอยู่บ่เห็น <laughs> เงิดบ่ มีแหม เพิ่นว่า บ่มีครับผม ยังว่าอยู่ มี ยังว่าอีกอยู่ ก็เลยกราบเรียนว่า ก็ผมออกมา มีแต่โพนโบสถ์นี่แหล้ว ว่าซั่น ซี้ใส่โพนโบสถ์ อันมุงหญ้าอยู่หั่น ป่าไม้หุ้มเบิดขนาดบ่มีหยัง อยู่หั่นละ เพิ่นว่า อยู่หั่นน่ะมันมีวัตถุโบราณเด้อ เพิ่นว่า หลวงตายังกราบเรียนเพิ่นอีกอยู่ กับผมออกมานี่ ผู้เฒ่าผู้แก่เว้าให้ฟังว่า เขาเจ้ามาลักขุดสองเทื่อแล้วครับผม พระเดชพระคุณหลวงพ่อ กับผมออกมายังเกือบหัวเข่าพี้ มันหลุบอยู่หม่องสะดือโบสถ์ ขุดก็บ่พ้อดอก โบราณบ่โง่ดอก เพิ่นว่า เงิดบ่ ยังถามหลวงตาว่า อันที่สร้างอยู่บ่โบสถ์ เพิ่นยัง <laughs> กะคันมันมีกะคิดไว้อยู่ครับผม ที่สร้างอยู่ครับผม คันสร้างหลวงพ่อสั่งไว้เด้อ ห้ามขุด ห้ามก่น ห้ามไถ ห้ามเบิก อันโพน อันนั้นโบสถ์เก่าอันนั้น ห้ามขุด ห้ามก่นเด็ดขาด คันสิสร้างอีหลี สร้างครอบเลยเด้อ เพิ่นว่า เพราะวัตถุโบราณอยู่หั่น เพิ่นว่า หลวงตาก็เลย โอ้ย <laughs> พระเดชพระคุณหลวงพ่อเพิ่นเมตตาอีหลี เห็นบ่ จะว่าโบสถ์ได้ทรงนี่ ย้อนนี่ใด ก็เลยเอาโบสถ์เก่าไว้ทางกลางเคิ่ง หลวงตาก็ปักเขตซะเลย แล้วจั่งซอยแถบทั้งซ้าย ทั้งทิศตะวันตก ทิศตะวันออก ทิศใต้ ทิศเหนือออก เฮ็ดอาสน์สงฆ์ใหญ่ไว้ตรงกลาง มันจั่งบ่ลืม อันนี้ประวัติพระเดชพระคุณหลวงพ่อเฮาได้ ปี 46 มาก็เพิ่นว่าอีกได้ หลวงพ่อก็ดี ปีสร้างวิหารน่ะ เจ้าพระคุณสมเด็จพระมหาวีระวงศ์ มาเป็นองค์ประธานสร้างวิหาร ถาวรเจติยมหาวิหาร กับหลวงตากับพาพระเดชพระคุณหลวงพ่อไปย่างเลาะเบิ่ง พวมกำลังสร้างอยู่ สร้างครอบองค์พระพุทธสันติสุข พอย่างไปย่างไปเลาะไปตามป่าตามหยังนะ อ้อมไป หลวงพ่อเพิ่นว่า เว้าขึ้นมาลอยๆ วัดละวัดเฮาเด้อ เพิ่นว่า แต่ว่าต้นไม้ของเขาเด้อ เพิ่นว่า เว้าจังซี่เด้ สิเฮ็ดหยังต่างๆ บอกเขาก่อนเด้อ เพิ่นว่า อันนี้บ่ได้ถามเด้นี่ ทั้งสองเรื่องนี่เว้ามาเป็นฟัง บ่ได้กราบเรียนถามเลย วัดละวัดเฮา ต้นไม้ของเขาเด้อ สิเฮ็ดหยังต่างๆ กับต้นไม้นั่น บอกเขาก่อนเด้อ เพิ่นว่า เห็นบ่ หลวงตาที่ขยายโรงครัวออกมานี่ ต้นยางอ้อมเบิดเด้นี่ 11 ต้นพุ้นน่ะ ประชุมสงฆ์พุ้นเด้ ประชุมสงฆ์แล้วก็ชี้แจงว่ามันจำเป็นต้องขยายโรงครัว กัปปิยภูมิของเรามันน้อยไป มันไม่พอที่จะใช้ แต่ว่าในบริเวณนี้ต้นไม้เนี่ย นับดูแล้วนี่ 11 ต้นเนี่ย ต้นใหญ่ก็สองอุ้มพุ้นได้ อยู่หม่องใกล้ๆ นี่ 11 ต้น เฮ็ดจั่งใดวะซั่น ปรึกษาสงฆ์ สงฆ์ก็เลยพิจารณากันเลยว่าสรุปซะ คันซั่นเฮาก็เอาออกซะก่อนซะ <laughs> เอา อันนี้มติสงฆ์นะ ไม่ใช่ความคิดของหลวงตานะ ว่าอย่างเดียวนะ ว่าซั่น เพราะพระเดชพระคุณหลวงพ่อบอกให้เขาทราบซะก่อน เมื่อมติสงฆ์ตกลงว่าขยายเขตนี้ เขตนี้ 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 หลวงตาก็จั่งอธิษฐาน นึกถึงต้นไม้ทั้ง 11 ต้นน่ะ เทพเทวาอารักษ์ทั้งหลายทั้งปวงสิงสถิตอยู่ในต้นไม้ทั้งหลายทั้งปวงเหล่านี้ ขอให้ย้ายจากสถานที่ต้นไม้ตรงนี้ ไปอยู่ที่ใดที่หนึ่งภายในวัดได้ตามอัธยาศัย ต้นไม้ต้นใดก็ดี สถานที่ที่ใดก็ดี เหมาะแก่ท่านผู้ใด ก็อนุญาตให้อยู่ได้ตามอัธยาศัยเถิด จั่งได้เอาลง 11 ต้น เงิดบ่ ย้อนพระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮาเตือนสติ เฮ็ดนำปานนั้นอีหลีเลย ก็พออยู่ อยู่จังซี่นะ อันนี้เว้าให้ฟัง เพราะฉะนั้นญาติโยมทั้งหลายสิเฮ็ดหยังเด้อ อันช่วงเฮ็ดอันนี้แหละ จะแม่นบุญจั่งใดบุล่ะ อันโยมพ่อควงอยู่บ้านบ่อชะแนงเฮานี่ อันลูกสาวลูกเขยมันไปเอา ไปเลื่อยไม้ใหญ่สามอุ้ม ไม้ยางต้นนั้น เบิดเงิน 30,000 ค่าเลื่อย ค่าซื้ออีก 10,000 ประมาณนั้นแหละ พอเลื่อยแล้วเอามาไว้อยู่เถียงนาว่าสิเฮ็ดเฮือนว่าซั่น ลูกหั่นป่วยเลย อันผู้เป็นลูกสาวน่ะป่วย เฮ็ดจั่งใดก็บ่เซา ไปหาหมอก็บ่เห็นมีอีหยัง แต่ว่าหากป่วยว่าซั่น บัดนี้ เพิ่นก็เลยไปหาหมอธรรมหมอหยังต่างๆ คือบ้านเฮาหานี่ล่ะ อันนี้เรื่องนี้ประมาทบ่ได้เด้ หลวงพ่อใหญ่เว้าเพิ่นฟังคักเติบเด้ แต่บ่เว้าดอก มันสิยาว เว้าแต่หม่องเดียวนี่ซะ พอไปหาหมอธรรมหยังต่างๆ เพิ่นก็ว่า เฮ็ดหยังบ่บอกเขา เขาสิเอาฮอดตายเด้ เพิ่นว่า อันเจ้าของต้นไม้นั่น เว้าง่ายๆ ว่าสิเอาถึงตาย รถ แล้วลงมาหาหลวงตายังว่า โอ้ย ว่าซั่น เพิ่นเลยเล่าเพิ่นฟังคือหลวงตาเว้านั่น เอารถไปแก่เอาแหน่ขะหน่อย ว่าซั่น เงิดบ่ ไม้แฮงสูงแฮงยาว นี่ อันโตยาวๆ อีหยังต่างๆ นี่ แม่นเบิด เงิดบ่ ก็เลยพออยู่ได้จังซี้นะ แต่มันก็มีเหตุหลายอย่างอีหลีในเรื่องกฎอันนี้ ญาติโยมทั้งหลาย เพราะฉะนั้นเฮาสิเฮ็ดหยัง บอกเพิ่นซะก่อนเด้อ อันนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อใหญ่เฮาเมตตาเว้าให้ฟังเบิดซุสิ่งซุอย่าง หลวงตาจั่งได้ค่อยประพฤติปฏิบัติตามจังซี้นะ จั่งค่อยเป็นมาตามลำดับ แม่นหยังต่างๆ ก็ซ่างอยู่วัด คันเว้านี่ประวัติตัวนี้เนาะ ก็สิได้เล่มหนึ่งใหญ่แน่พุ้นแหละ เบิ่งหั่น บ่แม่นธรรมดาได๋ ขนาดสิขุดสานี่ย่างขึ้นมาหลายๆ เด้นี่ หลวงตาบอกเพิ่นย้ายจากสาสิขุดเทื่อแรก หลวงพ่อเจ้าคุณ เฮาเพิ่นของบจากสุทัศน์เงินหมื่นได้ 600,000 นั่น ปีนั้น งบตกมาแล้ว หลวงตาก็จั่งทำวัตรอยู่โบสถ์มุงหญ้าอยู่ ทำวัตรเช้าแล้ว แล้วก็สินั่งลง คิดพ้อ อุ้ย ว่าซั่น บ่เคยจักเทื่อเด้นี่ ก็เลยนึกไปหาหม่องสิขุดสา ถ้าไม่มีน้ำก็ไม่สามารถอยู่ได้ น้ำเป็นความจำเป็นของชีวิต เพราะฉะนั้นสถานที่ตรงนั้นข้าพเจ้าในนามประธานสงฆ์ขออนุญาตท่านทั้งหลาย จะเป็นเทวดาอารักษ์ก็ตาม จะเป็นอะไรก็ตาม พระภูมิเจ้าที่ก็ตาม สิงสถิตในบริเวณที่จะขุดสระนั้น นึกไปหั่น จากหั่นไปหั่น จากหั่นไปหั่น จังซี่นะ ขอให้ท่านทั้งหลายจงย้ายจากสถานที่ตรงนั้นเข้ามาอยู่ภายในวัดเถิด แต่ก่อนหั่นมันอยู่นอกวัด มันบ่ได้เป็นวัดนะ เข้ามาอยู่ภายในวัดเถิด ต้นไม้ต้นใด สถานที่ที่ใดเหมาะแก่ท่านผู้ใดขออยู่ได้ตามอัธยาศัยเถิด เพราะสถานที่ตรงนั้นจะได้ขุดสระเพื่อจะมีน้ำและจะได้จรรโลงพระศาสนา นั่งหลับตาไป หลวงตาก็บ่เคยจักเทื่อ งืดบ่ บ่แม่นอวดอุตริมนุสธรรมเด้นี่ เว้าให้ฟัง พอนั่งปุ๊บลงไปก็ยกมาหานี่แหละ หน้าท้องนี่แหละเนาะ คือพระเดชพระคุณหลวงพ่อสอนนั่นแหละ พองหนอ ยุบหนอ ดิ่งลง ดิ่งลง จี้ลง แน่นเข้า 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 แวบบัดเดียว ย่างไล่ๆ ขึ้นมาเลย บ่แม่นน้อยได้ ใส่ชุดคล้ายๆ แม่ออกนี่แหละนี่ ส่วนมากหั้นใส่เสื้อสีขาว มีเด็กน้อยผู้หนึ่งเพียงเอิกเท่านั้น นอกนั้นเป็นคนผู้กลางคนเบิด ย่างไหลขึ้นมาเข้ามาในวัดโดนเติบ สวดมา อุ้ย มีอีหลีตัวนี้ <laughs> หลวงตาว่า เห็นบ่ ตื่นเช้าขึ้นมาถามพวกพ่อใหญ่ พ่อใหญ่แถวนี้มีทางบ่ มันบ่มีทางแล้วหั่นนะ มันเป็นป่าเบิดแล้ว แต่ก่อนมันมีทางเก่าบ่แถวนี้ พวกพ่อใหญ่สร้าง พ่อใหญ่กร เพิ่นก็เลยเว้าเพิ่นฟัง มีแหมครับ เพิ่นว่า นี่ทางไปลัดไปบ้านโนนแคน คันย่างก็ย่างไปนี่แหละนี่ ไปหม่องใด นี่แหละข้างโพนนี่ เพิ่นว่า แล้วลงไปนี่ เพิ่นว่า ลุกขึ้นมาหม่องหั้นอีหลี งึดบ่ อันนี้เว้าเพิ่นฟัง